เรามีความผิดแปลกไปในเรื่องของฮอร์โมน balance ฮอร์โมนหรือว่าสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงกลับกันหรือเปล่าฮอร์โมนเพศเป็นยังไงตรวจวัดได้แล้วในปัจจุบันจากการเจาะเลือดดูนะคะ ทุกคนใฝ่ฝันที่จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ผิวสวยสดใสการดูแลสุขภาพฮอร์โมนจากภายในค่ะ ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของทั้งผิวพรรณการเผาผลาญต่างๆนะคะ รวมถึงคุณภาพการนอนด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันยาวๆในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ แต่ว่าหมอขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ได้ค่ะ วันนี้มีเคสอะไรคะแพน
ฮอร์โมนมันคืออะไรทำไมตัวฮอร์โมนมันถึงมีความสำคัญต่อสุขภาพของเราครับ
ฮอร์โมนนะคะคือสารเคมีที่ร่างกายสร้างขึ้นจากต่อมไร้ท่อ เพื่อประสานงานอวัยวะต่างๆ ในการควบคุมในเรื่องน้ำตาลเรื่องของการเผาผลาญเมตาบอลิซึมไทรอยด์ฮอร์โมนเพศที่จะช่วยควบคุมในเรื่องของประจำเดือนผู้หญิงฮอร์โมนความสุขความเครียด อายุภายในจาก growth hormone จากการนอนจะสุขภาพดีได้นะคะ ก็ต้องเริ่มจากสมดุลฮอร์โมนที่ดีจากภายในค่ะ
เมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนมันแปรปรวนนะครับ เราจะมีสัญญาณอะไรบอก
หนึ่งอย่างที่เราจะสังเกตได้ถ้าเรามีความผิดแปลกไปในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ เช่นการลดน้ำหนักยาก นอนหลับไม่สบาย หงุดหงิดง่าย แปรปรวนตลอดนะคะ balance ฮอร์โมนหรือว่าสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงของเรากลับกันหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ก็เป็น balance ฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปค่ะ
เราสามารถดูแลตัวเองด้วยการปรับสมดุลฮอร์โมนจากอาหารได้ไหมครับ
สำหรับเรื่องอาหารถ้าแบบง่ายๆเลยนะคะ ในการปรับสำหรับผู้หญิงนะคะ เช่นอาหารที่จะช่วยเราได้ในเรื่องของการปรับให้มี balance ฮอร์โมนเพศหญิงที่ดี มีเอสโตรเจนที่เปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนที่ดีนะคะ ก็คือกลุ่มอาหารที่มี indole three carbinol อ้าวหมอกลุ่มอาหารอะไรที่มี indole three carbinol นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มในพวกกะหล่ำปลีผักเคลบรอกโคลีนะคะ อันนี้ก็จะช่วย balance ฮอร์โมนเพศหญิงได้ หรือว่าอาหารที่จะช่วยลด inflammation ลดการอักเสบในร่างกาย แล้วทำให้ฮอร์โมน balance ดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มโอเมก้าสาม olive oil อะโวคาโดกลุ่มคนที่มีภาวะไทรอยด์ที่มีปัญหานะคะ สิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงคือกลุ่มอาหารที่มี goitrogen เยอะนะคะ เช่นกะหล่ำปลีดิบนะคะ อันนี้ก็ต้องเว้นไว้ด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่คุณหมอจะมีการแนะนำให้ หลังจากที่เราดูแล้วว่าการตรวจวัดฮอร์โมนแต่ละคนเป็นยังไง อาหารอะไรที่ควรทาน แล้วก็อะไรควรหลีกเลี่ยงค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งส่วนครับ ซึ่งน่าจะทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับ
การนอนหลับเป็นยาที่ดีที่สุดที่ทุกคนสร้างได้ด้วยตัวเองค่ะ ช่วยแม้กระทั่งในเรื่องของผิวการเผาผลาญนะคะ แล้วก็เมลาโทนิน ตัวที่สำคัญที่มาในตอนกลางคืนถ้าเราหลับลึก ตัวนี้มี antioxidant สูงกว่าวิตามินซีนะคะ หลายเท่าตัว เพราะฉะนั้นการนอนคือยาที่ดีที่สุด ถ้าเราทำได้นะคะ growth hormone สูงสุขภาพเราดีแน่นอนค่ะ
เรื่องของการเป็นประจำเดือน แล้วก็สมดุลของฮอร์โมนในช่วงนั้นครับ
ก่อนที่เราจะมีประจำเดือน อันนี้จะเป็นช่วงที่จะเกิดกับหลายๆคนมากที่สุด รู้สึกอยากทานมากขึ้น ตัวก็จะฉุดฉุบวมๆนะคะ หนึ่งอย่างที่จะช่วยได้นะ การออกกำลังกายเพื่อผันเอสโตรเจนให้เป็นเอสโตรเจนที่ดี อาหารที่เราเลือกจะเป็นกลุ่มบรอกโคลีกะหล่ำปลีนะคะ แถวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปรับ balance ฮอร์โมนเพศหญิงได้เช่นเดียวกัน
เรื่องของฮอร์โมนแห่งความสุข ทีนี้เราจะแบบมีวิธีง่ายๆในการแบบเพิ่มตัวฮอร์โมนตัวเนี้ย
ถ้าง่ายที่สุดแล้วก็สร้างดีที่สุดนี่คือสมาธิค่ะ เวลาที่เราทำสมาธิหรืออยู่อะไรกับสิ่งที่เป็นแน่วแน่ เช่นเราอาจจะต่อจิ๊กซอว์ฟังเพลง ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะฝึกให้มีโดปามีนแล้วก็ซีโรโทนินเยอะขึ้นได้ ถ้าอยากที่จะลองเช็คดูในรายละเอียดว่าเราเผาผลาญเป็นยังไง ระดับฮอร์โมนความสุขความเครียดเป็นยังไงบ้าง สุขภาพข้างในจากการนอนเป็นอย่างไร ฮอร์โมนเพศเป็นยังไง เราสามารถตรวจวัดได้แล้วในปัจจุบันจากการเจาะเลือดดู เพื่อการลงลึกในรายละเอียดในการตรวจสุขภาพทำให้เราสามารถเข้าใจตัวเราได้มากขึ้นค่ะ